สวัสดีครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ดูดวงประจำวันนะ ก็ เดี๋ยวไปเร็วๆเลยนะครับ วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นของคนที่เกิดวันพุธนะครับ ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะ ปีวอกนะครับ ปัจจุบันอายุ สิบห้า ย่าง สิบหก นะครับ ยังเด็กอยู่นะครับผม ราศีที่ได้นะครับ ราศีสองนะ ถือว่าเป็นราศีที่ต่ำนะครับ ราศีนี้จะลำบากนะครับ ลำบากตั้งแต่เด็กเลยนะ ตรงนี้ยังไงก็ต้องพึ่งพาตัวเองนะครับ ราศีนี้ โดยราศีโดยความหมายของตัวเลขเนี่ย ราศีสองเนี่ยมันเกี่ยวกับการสูญเสียนะ พี่บอกไว้ก่อน ก็จะเกี่ยวกับดวงเสียของรักอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะ มาดูพื้นดวงทั่วไปก่อน ทั่วไปแล้วเนี่ย เป็นคนใจร้อนนะครับ ตรงนี้ นะครับ ใจร้อน ทำอะไรก็ฟังคนรอบข้างเยอะๆนะครับ การตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องปรึกษาคนรอบข้าง คนที่เคารพเยอะๆนะครับ การพูดการจาอารมณ์ก็ ใจเย็นๆนะ แล้วก็มีดวงได้รับสมบัติตกทอดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็พื้นดวงเนี่ยเกี่ยวกับด้านอาชีพเนี่ย จริงๆแล้วจะโดดเด่นในเรื่องของงานราชการ ตรงเนี้ยไปงานราชการได้เลยนะครับ เด่นสุด รองลงมาก็เป็นค้าขาย แต่เด่นสุดจะเป็นงานราชการมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสไปสอบหรือสมัครเนี่ย ให้ ให้ไปทางด้านนี้เลยนะครับ ไปได้ดีนะ ตรงเนี้ย แม้ว่าเราจะราศีแบบ เอ่อ จะลำบากเนี่ย แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นการงานอาชีพเรา หล่อเลี้ยงอาชีพเราอะครับ หล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงชีวิตเรา อ่า ไปงานราชการดีนะครับ มีโอกาส เป็นได้นะครับ แล้วก็ปีที่ดีที่สุดเนี่ย ก็คงจะเป็นช่วงอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ยี่สิบ เนี่ยจะดีสุด ดีในทุกๆอย่างในเรื่องของความประสบความสำเร็จเลย หรือว่าได้ลาภก้อนใหญ่ได้เงินก้อน ได้รับข่าวดี ทำอะไรก็สะดวกราบรื่นในปีนั้นๆ ดีสุดเลยนะ แล้วก็ช่วงที่ดวงตกก็มีอยู่ ที่เห็นเนี่ยจะมีอยู่สองปีนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ สองปีเนี่ยมันเกี่ยวกับดวงที่จะได้กับตัวเองและได้กับคนอื่น นั่นหมายความว่า โดยความหมายของตัวเลขเนี่ย เลขหนึ่งเนี่ย จะเห็นช่วงอายุสิบเก้าเนี่ยจะตกเกรดหนึ่ง หนึ่งจะหมายถึงดวงมรณะ ในที่นี้จะหมายถึงเลือดตกยางออกหรือล้มหมอนนอนเสื่อ แต่ส่วนมากจะเป็นเลือดตกยางออกซะมากกว่า เพราะฉะนั้นเราราศีต่ำอยู่แล้วเนี่ย ตรงเนี้ยพอดวงตกปุ๊บมันจะตกเยอะกว่าชาวบ้านเขา เพราะปกติแล้ว ในเรื่องของดวงตกเนี่ยมันทำอะไรก็ติดติดขัดขัดหมด ไม่ประสบความสำเร็จในปีนั้น ดำรงชีวิตได้ยากลำบาก ต้องประคับประคอง แล้วพอเรามาตกเกรดหนึ่งอย่างเงี้ย หนึ่งมันหมายความถึง สิ่งที่จะเกิดกับตัวเราล้มหมอนนอนเสื่อเลือดตกยางออกแต่พี่ดูแล้วมันจะเป็นในลักษณะของอุบัติเหตุมากกว่ายังไงต้องระวังไว้นะครับช่วงอายุสิบเก้าอาจจะเป็นปีชงเราก็ได้นะครับยังไงวิธีแก้ก็เข้าเดือนเกิดยังไงไปถวายสังฆทานให้กับตัวเองนะทำบุญถวายสังฆทานให้ตัวเองนะครับ สิบเก้านะไม่ดีตกตก เอ่อเจ็บมันจะเจ็บเยอะตรงเนี้ยถ้าตกนะ ด้วยราศีเราด้วยแล้วก็ช่วงอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยดวงเสียของรักไม่ว่าคนหรือสิ่งของก็แล้วแต่นะครับอย่างที่บอกดวงเราราศีเราเนี่ยมันต่ำอยู่แล้วถ้าดวงมันตกเมื่อไหร่ก็แล้วแต่มันเหมือนจะ ซ้ำเติม คือกระหน่ำ summer sale มาเลยนะครับยังไงประคองตัวนะครับ ลำบากก็ลำบากยิ่งกว่าเดิมยิ่งกว่าคนปกติทั่วไปนะครับ ในช่วงอายุยี่สิบเอ็ดเนี่ยดวงเสียของรักไม่ว่าคนหรือสิ่งของก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเข้าเดือนเกิดให้เดินทางไกลไปไหนก็ได้ จากจังหวัดตัวเองไปเช้าเย็นกลับไปค้างคืนได้ก่อนเดินทางเนี่ยก็ให้บอกกล่าวขึ้นมาลอยๆเลยบอกว่าลูกจะเดินทางไกลให้ขออย่าให้ลูกต้องเสียของรักนะไม่ว่าคนหรือสิ่งของนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ของเขาโดยตำรานะตรงเนี้ย สิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดนะ ดูว่าเป็นไกด์ไลน์นะครับ ยังอยู่อีกหลายปี ในส่วนของปีนี้สิบห้า สิบห้าก็ยาวไปถึงธันวานะครับสิบห้าปีนี้ก็ ถ้าใน ถ้าอยู่ในวัยทำงานก็พอทำพอกิน ไม่รวยไม่จนอยู่กลางๆถ้าอยู่ในวัยรุ่นวัยเรียนก็อยู่กลางๆแล้วกันการเรียนการดำเนินชีวิตอะไรพวกนี้ อยู่กลางๆไม่เดือดร้อนอะไรมากๆนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตอาจจะเป็นแอบรักแอบชอบหรือว่าเป็นคนที่คุยอยู่ก็ได้นะครับตรงนี้ดูตามเส้นเชื่อมมานะคนรักคู่ครองถ้าเราตกลงลงใจคบกับเขาก็จะเป็นเนื้อคู่แต่คนที่เข้ามา ตรงนี้หรือคนที่แอบชอบคนที่คุยอยู่คนนี้อาจจะมี เขาเรียกมี มีอุปสรรคเยอะเนี่ยครับ อุปสรรคในที่นี้อาจจะเป็นหมายถึงในเรื่องของตำหนิถ้าวัยทำงานก็เขาจะเรียกว่าอาจจะเป็นคนอาภัพหรือเป็นม่ายมีลูกติดอะไรพวกนี้ครับแต่ปัญหาของคนนี้จะมีค่อนข้างจะเยอะเนี่ยอุปสรรคเส้นตัดเยอะๆเนี่ยเป็นหมายถึงอุปสรรคแต่ถ้าเกิดเราคิดจะคบเขาก็เป็นเนื้อคู่เราเพราะว่าถ้าคบกันปีนี้นะ ก็เป็นเนื้อคู่เรานะครับ ในเรื่องคนรักคู่ครองนะ อีกทีก็ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเคก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยนะครับคนเกิดวันพุธ ที่แปดธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดปีวอกนะ ปัจจุบันอายุสิบห้าปีย่างสิบหกนะครับ ได้ราศีสองถือว่าเป็นราศีที่ต่ำนะครับลำบากตั้งแต่เด็กนะราศีนี้จะวนเวียนอยู่กับการสูญเสีย ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็พื้นดวงโดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นคนใจร้อนได้รับสมบัติตกทอดนะครับมีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดแล้วก็การงานอาชีพเนี่ยโดดเด่นในเรื่องงานราชการถ้ามีโอกาสต้องไปทางด้านนี้นะครับจะดีที่สุดรองลงมาก็เป็นค้าขาย แต่ราชการเนี่ยน่าจะได้แน่ถ้าไปทางนี้นะถ้าใจไป ปีที่ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงอายุยี่สิบปีนะครับ แล้วก็ปีที่ไม่ดีหรือดวงตก อ๋อมีสามปีนะช่วงดวงตกอ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ปีหนึ่งนะ ดวงเสียของรักเนี่ย มีสองปี ดวงจะเสียของรักจะเป็นช่วงยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสี่ คนเสียของรักเนี่ยไม่ว่าคนหรือสิ่งของแล้วแต่ให้ระวังไว้นะครับแล้วก็ช่วงอายุสิบเก้าอาจจะเป็นเบญจเพสเรา เลือดตกยางออกล้มหมอนนอนเสื่อระวังให้ดีเพราะว่าตกดวงมรณะซึ่งถ้าเจ็บเราจะเจ็บหนักเพราะว่าเราราศีต่ำอยู่แล้วนะครับมันจะ ตกเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดเราได้คนรักคู่ครองที่เขามามีราศีที่สูงเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย เขาก็จะฉุดเราขึ้นมา ถ้าตกก็จะไม่ตกสุดขนาดนี้นะครับอาจจะช่วยประคองได้แต่เราก็ไม่รู้ว่า คนรักคู่ครองเราเขาราศีอะไร แล้วแต่วาสนาเรา นะครับ ก็ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ